หาว <laughs> นี่
เอ๊ะแล้วไหนหมูกรอบล่ะ
เดี๋ยวไปทอดก่อน เดี๋ยวเรามาทอดพระเอกกันก่อน แล้วก็ค่อยมาทำวุ้นเส้น กรอบแล้ว หมูกรอบดิ้นได้ นี่ <laughs> กรอบระเบิดเผื่อนเติมเพิ่มเติมคือกรอบ วันนี้เรามาที่ไอคอนสยาม วันนี้เราไม่ได้มาตัวเปล่าเรามาร่องเรือ ตอนนี้นะครับก็รอเรือก่อนมีน้ำพุให้ชมบรรยากาศสวยๆ รอเรือนะครับ เรือออกตอนหนึ่งทุ่ม มีแสงสีสวยงามมาก White Orchid River Cruise พร้อมออกเรือแล้ว ไปกินกัน มีอาหารเต็มไปหมดเลย เลือกกินไม่ถูกเลยนะเนี่ย กินอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปดูวิว มีลาบส้มตำเลยนะครับ แซ่บๆ มีทะเลเผานะครับ กุ้งปลาหมึกหอยปูปลามาหมดเลย มีแซลมอนด้วยนะครับ แต่คิวยาวมาก อร่อยแน่เลย กินเสร็จแล้วดูวิวกันได้ หนาวมาพักที่โรงแรมกันบ้างเหนื่อยแล้ว นี่นะครับ โรงแรมก็ไม่ได้ธรรมดานะครับ จัดสไตล์เป็นสไตล์ไทย ลำวงลำวง <laughs> ลิฟต์ก็ไทยนะครับ แต่ห้องไม่ไทยนะจ๊ะ นอนเต็มอิ่มแล้วก็กินกันต่อที่ครัวอาจารย์คงนะครับ หนาวสั่งกบระเบิด รสชาติระเบิดในปากเลย ตำกุ้งสดก็แซ่บนะครับ อยากกินมากแต่ก็กินไม่ได้นะครับ นั้นเราไปเปลี่ยนเป็นตำข้าวโพดแซลมอน มาชิมรสชาติกันว่าแซ่บนัวหรือเปล่า หมับเขาให้รสฟินมาก หอยแครงลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเหมือนเดิม ปลากระพงนึ่งนะครับ ยังไม่ตายนะครับ ดิ้นได้ด้วย แสดงว่าสดจริง ไข่ตุ๋นแบบนี้อยากทำมานานแล้ว ไม่มีหม้อ หรือจะทำแค่หอยแครงลวกดี แต่มันธรรมดาไป ทำนี่ หมูกรอบอบวุ้นเส้น สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเชฟบิ๊กพู
เย้
<laughs> วันนี้น่ะจะมาทำอบวุ้นเส้นหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบอบวุ้นเส้น
เย้แล้วไหนหมูกรอบล่ะ
อย่าไปทอดก่อน เดี๋ยวเรามาทอดพระเอกกันก่อน แล้วก็ค่อยมาทำวุ้นเส้นกัน ไปเลย Ginger vermicelli sticky pork sesame crispy pork ระหว่างที่หมูกรอบกำลังทอดอยู่ เราก็มาทำน้ำวุ้นเส้นกัน มา แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ น้ำเต้า น้ำตาล น้ำมันงา ซีแซมมี่ ซีแซมมี่ กัน
คนให้เข้ากันเลยเหรอแค่เนี้ย
ใช่ แล้วก็เอาวุ้นเส้นของเรามาชุบแล้วแช่ ชุบแช่ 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 นี่ แล้วก็ทำให้มันทั่วๆ
นอนรอเหรอ
กรอบระเบิดเผือนเติมเพิ่มเติมคือกรอ
โอ้ยกรอบเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ
บ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือฟู
ไหนลองดูซิโอ้ยฟูมากเลย
ก็ยังกรอบเหมือนเดิม หั่นหอม หั่นหนึ่งนิ้วให้เลือดออก เอานิ้วมาวางแล้วก็หั่นเข้าใจไหมหนึ่งนิ้ว เอาไม่ใช่ หนึ่งนิ้วกะเอา ขึ้นช่ายกันนะครับ เราต้องใช้หนึ่งนิ้วเหมือนเดิมแล้วมาอ้า หนึ่งนิ้ว อุ้ยทำกลับมาแล้วอ่าก็ทำหั่นให้เลือดออกเหมือนเดิม หั่นหนึ่งนิ้ว จุ๊บ กรอบแล้วหมูกรอบดิ้นได้ นี่ นี่นะครับใส่กระเทียม รากผักชี ขึ้นช่าย ใส่ไปเลย แล้วก็นะครับใส่ ขิง นี
โอ้ชูชามากเลย
่ ชูชาชูชามาก ชูชา หอมไปทั่วประเทศแล้วนะครับแล้วก็ใส่หมู ว้าวชูชาชูชา พอหมูสามชั้นเราเริ่มกรอบนะครับ ใส่หมูกรอบเพิ่มไปอีกกรอบกึ๊บ
ก็ผัดเหรอลูก
ใช่
โอ้เชฟร้อนไหมเนี่ย <laughs> พุงส่ายเลย ครับผัดต่อเนาะ
ต่อไปนะครับเราจะเอาวุ้นเส้นที่เราทำไว้นะครับ เอาไปสงบสติอารมณ์
อ
ลงไปืเลย
ม โอ้
โอ้แล้วหยุดเอาชื่อ หลับฝันดีชิว นอนให้ดีสบายใจนะ ตูดตูดตูดเรากำลังจะไปดาวอังคารแล้วไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็จะเอาโล่อวกาศของเราปิดสงบ bye bye สักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับขั้นตอนสุดท้ายใส่ผัก ใส่ผักให้สลดนะครับ ด่ามันให้สลดเลย
ใช้ความร้อนหรือด่า
ด่า
อ่าด่าให้มันสลดเหรอลูก
ผักสุกแล้วๆนะ พริกไทยเพื่อความ หาว <laughs> มาดูกัน
โอ้ยทำไมคีบใหญ่จังเลยหนาว
แต่ก็ได้กระตึงหนึ่ง ข้างใน หนึบหนึบหนับหนับของเส้น นี่เส้นนุ่มๆหมูกรอบชิ้นเบิ่มๆหมูสามชั้นของโปรดเด็กน้อยผักเพื่อสุขภาพ หอมกลิ่นพริกไทยมาชิมแล้วจานจิ๋ว
จานได้ชิมเหรอครับ
อืมครับชิมเลยนะ
ครับ
นี่ขั้นตอนที่หนังชอบ ร้อนเอาใหม่
โอ้ยหนาวก็คำใหญ่เกิน เต็มปากอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก ฝากกดติดตามให้เชฟบิ๊กพุงกับต้นหนาวแฟมิลี่ด้วย ไม่นั้นเชฟจะไม่มีข้าวกินเลย